สบายดีน้ำท่วม
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมปี 2565 ที่บวรราชธานีอโศกค่ะ วันนี้ 25 ตุลาคม 2565 นะคะ ก็เป็นวันหนึ่งนะคะที่เราจะต้องบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้ว่า อาคารแปดเหลี่ยมแห่งนี้ค่ะ แล้วก็เครื่องปั่นไฟนี้นะคะ รับใช้พี่น้องชาวบวรราชธานีอโศกมาตั้งแต่ 9 ตุลาคม วันนี้นะคะ เธอได้พักกันแล้วค่ะ
มีสิ่งใดกันขวาง ก็หาทางไปสุดกำลัง
ประมาณ 12 นาฬิกาเที่ยงของวันนี้นะคะ 25 ตุลาคม 2565 การไฟฟ้าวารินชำราบนะคะ ก็ได้มาตรวจดูแนวสายไฟค่ะ แล้วก็ได้ดำเนินการจ่ายไฟให้ที่ราชธานีอโศกเรียบร้อยแล้วนะคะ 1 หม้อแปลงใหญ่ก็คือหม้อแปลงที่อยู่ด้านหลังนี้ค่ะ เพื่อที่จะใช้เลี้ยงอาคารบวร ตึกเฮือนศูนย์ศูนย์อาชีวะ แล้วก็รวมถึงประปาชุมชนค่ะ ตลอดระยะเวลา 16 วันนะคะ ที่อาคารแปดเหลี่ยม ซึ่งมีเครื่องปั่นไฟได้รับใช้พวกเราเนี่ยต้องนึกว่าทำงานหนักมากค่ะ มาวันนี้นะคะ ก็ถือว่าได้ผ่อนคลายลงไปมากเลยค่ะ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2565 นะคะ ท่านสมณะถักบุญอาจิตตปุญโญ แล้วก็ทีมไฟฟ้าค่ะ ก็ได้ประสานงานไปที่ผู้อำนวยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ก็คือภาคอีสานค่ะ เพื่อรายงานระดับแนวแรงสูง กับระดับหม้อแปลงแรงสูง แล้วก็ได้ประสานงานกับวิศวกรไฟฟ้าแรงสูงจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อจะให้ทางไฟฟ้าวารินชำราบนะคะ เข้ามาสำรวจแนวแรงสูงกับระดับหม้อแปลง เพื่อดำเนินการจ่ายไฟฟ้าแรงสูงเข้าที่บ้านราชค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ ตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ทีมไฟฟ้านะคะอาอัมพร แล้วก็ทีมนักศึกษาก็ได้ไปสำรวจนะคะ แนวไฟฟ้าที่อาจจะมีวัชพืช อาจจะมีต้นไม้นี้ทับสายไฟแรงสูงค่ะ ก็จะทำให้เกิดการเดินไฟเนี่ยขัดข้องค่ะ แต่ก็ราบรื่นไปด้วยดีนะคะ
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องชาวบ้านลาดวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม หลังจากที่เราตัดไฟออกจากระบบไปแล้วประมาณ 17-18 วัน ก็วันนี้ได้เลิกงามยามดีหน้าที่ทางเจ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้มาช่วยจ่ายไฟฟ้าแรงสูงให้กับชุมชนราชธานีอโศกได้ใช้ไฟในภาวะปกติ 2 อาคาร อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าทีมที่มาวันนี้มีอะไรจะฝากถึงพี่น้องชาวบ้านลาดมั่งโยม
ครับ สวัสดีครับ
<laughs>
ก็ตอนนี้ก็ให้ระมัดระวังเรื่องไฟครับ เพราะว่าเรายังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ ตอนนี้ก็จะจ่ายหม้อแปลงให้หนึ่งเครื่องก่อนตามที่พระอาจารย์ท่านได้แจ้งล่วงหน้าครับ ส่วนน้ำลดค่อย พิจารณาอีกรอบว่า หม้อแปลงที่เหลือ ถ้าปลอดภัยหรือว่า มันมั่นใจในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ก็สามารถจ่ายไฟให้ได้ภายหลังครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
โมทนาสาธุโยมสาธุ สาธุทุกๆคนนะโมทนา ไปเดี๋ยวนั่งทานข้าวกัน
โอ้มนุษย์เอ๋ย สร้างกำแพงกันทางน้ำ